สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสพาน้องเจ้านายกลับมาสถานที่เรียน ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ ก็คือแถวบ้านผมนั่นเอง เป็นโรงเรียนชุมชนวัดดักคะนนนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะเนาะสถานที่แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างที่เห็นนะครับ เปลี่ยนไปเยอะมาก ก็ผมก็อายุตอนนี้ปัจจุบันก็ สามสิบสาม แล้วเนาะก็ตกเกือบ สามสิบ กว่าปีนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ ก็ไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้พาลูกกลับมาเล่นสถานที่อ่าเขาเรียกว่าที่เด็กเล่นนะครับ ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมตอนผมเด็กๆนะครับ แต่ก็ไม่อาจจะมีเครื่องเล่นเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากขึ้นนะครับ น้องเจ้านายก็ชื่นชอบเลยทีเดียวนะครับ ก็เด็กนะครับชื่นชอบเกี่ยวกับการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่แล้ว นะครับ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสพาลูกขี่รถเล่นนะครับ แล้วก็แวะโรงเรียนจังหวะโรงเรียนเขาปิดแล้วนะครับ เลิกเรียนไม่มีใครอยู่แล้วก็พาน้องเจ้านายมาเล่นนะครับ น้องก็รู้สึก happy มีความสุขใหญ่เลยนะครับรองทงเท้าหลุด <laughs> ก็ยังจะเล่นต่อครับ ไม่สนใจอยู่แล้ว อ่า สไลเดอร์ไปเลย ว้าว นี่ครับผม ก็บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ครับ โรงเรียนชุมชนวัดดักคะนน จังหวัดชัยนาทครับผม บ๊ายบาย ลาไปก่อนครับ